เกมที่ สอง Hollow Knight ถ้า Moonlighter คือความอบอุ่น Hollow Knight คือความเหงาที่คุณจะหลงรัก นี่คือหนึ่งในเกมอินดี้ระดับตำนานที่ไม่พูดถึงไม่ได้ Hollow Knight คือเกมแนว Metroidvania ที่โด่งดังระดับโลก ทั้งด้วยระบบเกมที่ลุ่มลึก ฉากหลังที่โคตรเศร้า และดนตรีที่ฟังแล้วเหมือนหลุดเข้าไปในโลกใต้ดินที่ตายไปแล้ว คุณจะได้เล่นเป็นอัศวินเงียบคนหนึ่งที่เข้าไปสำรวจ Hallownest อาณาจักรใต้ดินที่เคยรุ่งเรืองและตอนนี้ล่มสลายไปแล้ว เหลือเพียงแมลงประหลาดกับเสียงสะท้อนของอดีต เกมนี้ไม่มีการบอกทาง ไม่มีคำใบ้ที่ชัดเจน คุณต้องฟังความเงียบของโลกใบนี้ แล้วตัดสินใจเองว่าจะไปทางไหน จะเชื่อใคร จะช่วยใคร หรือจะสู้เพื่ออะไร ระบบต่อสู้ของเกมทั้งเท่และท้าทายมาก คุณต้องกะจังหวะฟัน หลบ หลอกล่อ แถมยังต้องอัปเกรด skill ผ่านการสำรวจอย่างอิสระ บอสแต่ละตัวออกแบบมาสวยมาก แต่ก็โหดจัดจนต้องตายซ้ำหลายสิบรอบกว่าจะผ่าน แม้จะไม่มีเสียงพูด ไม่มี cutscene ยาวๆ แต่ Hollow Knight คือเกมที่มีอารมณ์หนักแน่น และสื่อสารได้ลึกกว่าหลายเกมใหญ่ๆด้วยซ้ำ และถ้าคุณอินกับโลกนี้จริงๆ คุณอาจจะรู้สึกถึงความเศร้าของตัวเองที่หล่นอยู่ในนั้นด้วยครับ